สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGo Trainer นะครับก็อาจจะแปลกตาไปหน่อยนะครับเสียงก็ไม่แน่ใจว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับพอดีออกมาอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ มาเฝ้าหลานเรียนออนไลน์ครับ <laughs> นะฮะก็บรรยากาศก็ดีนะฮะช่วงตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบสาม องศาครับ เย็นสบายตอนกลางวันก็ประมาณ ยี่สิบห้า นะฮะเหมือนเปิดแอร์เลยนะฮะอยู่ที่จังหวัดน่านครับ อ่าก็กิจกรรมนะฮะพอดีมีกิจกรรมตรุษจีนนะฮะจริงๆเมื่อวานก็ไหว้ไปแล้วนะครับตรุษจีน ก็จะเป็นกิจกรรมตรุษจีนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็จะปล่อย Shiny Litleo นะครับ อ่ะกิจกรรมจะเริ่มตอน สิบโมงนะฮะจนถึงวันที่เจ็ดนะครับกิจกรรมเริ่มวันนี้นะฮะ สิบโมงจนถึงวันที่เจ็ดตอนสองทุ่มนะครับ อ่าจะปล่อย Shiny ตัวใหม่นะครับก็คือ Shiny Litleo นะฮะก็จะมีร่างสองด้วยนะไพโร นะครับ ก็จะเป็นโปเกมอนไฟนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวตอนเย็นวันนี้นะฮะวันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะวันอังคารที่หนึ่งเนี่ย ตอนเย็นนะครับ เนื่องจากปีนี้เป็นปีเสือป่ะแต่ทำไมเอาลีโอ <laughs> นะฮะเป็นสิงโตนะเออมาปล่อยตอนเย็นนะฮะ Spotlight Hour เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาตัวลิลีโอจะออกมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ลุ้น shiny ได้เยอะ แต่ตอนเช้าวันนี้ก็น่าจะปล่อยกันบ้างนะครับ นะฮะแล้วก็ จะมีอะไรอีกอะ Time Research Challenge นะครับสองอย่างเลย นะฮะมีทั้งลิลีโอแล้วก็เอสเปอร์นะครับ แล้วก็โปเกมอนป่าก็มี เอ่ออะไรอะ ปาลาสนะฮะเนียส เอ่อกาดี้นะโวท็อปโวท็อปก็ จะมีไอตัว ภูมิภาคฮิซุยด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะปลาส้มที่ทุกคนฝัน บางคนอยากจะตามหาเพราะใช้ candy เยอะเหลือเกินในการแปลงร่างเป็นเกียร์ลาดอสนะครับผม ก็ ไอ ปลาก็จะเกิดเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีนี่ฮะอาชาโมนะฮะไก่ไฟนะฮะแล้วก็ลิลิโอนะฮะอิเล็กตรับัสเกียร์ลาดอสก็อาจจะมีนะฮะแล้วก็ อาชาโมร่างสองนะครับ เนี่ย คอยคิงก็ไล่จับดูนะครับใครเจอคอยคิงก็ลอง โยนผลไม้ให้นะครับที่มันเพิ่ม candy นะฮะจะได้มี candy กันเยอะๆนะ แล้วก็บอสหนึ่งดาวนะฮะก็มีคอยคิงนะครับหรือว่ามากิคาร์ฟนะฮะ แล้วก็มีชิงนะฮะ ดารุมากะครับลิลิโอแล้วก็เอสเปอร์ครับผมอ่าใครอยาก ใครมีบัตรเหลือนะฮะก็ตีได้นะครับ แล้วก็บอสสามดาวนะฮะจะมีชาลิซาร์ด เอ่อแล้วก็ เฟริออนนะครับ อี วี ไฟ อี วี ไฟนะ ซักเกิลนะครับแล้วก็ ดิลิแคตตี้ไหม เดลแคตตี้นะ แอปซอแล้วก็ ดูดากอนนะครับ ส่วน เมกานะครับยังเป็นรู้สึกจะเปลี่ยนใช่ไหมเป็นเมกาฮอนดอลนะครับแล้วก็ จะเริ่มนะฮะปล่อย บอสห้าดาวนะฮะหลังสิบโมงจะเป็นเรจิร็อกนะฮะได้ท่า Earthquake นะฮะพอดีผมอยู่ที่นี่อาจจะไม่ได้ชวนตีนะก็รอกลับไปก่อนน่าจะเป็นวันที่สามนะฮะ สาม สี่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใครอยากตีก็รอเอาละกันนะครับ แล้วก็ไข่เจ็ดกิโลนะฮะจะมีซักเกิลนะฮะสลักมาแล้วก็ดารุมากะนะฮะสกากี้นะฮะเลลิลีโอนะครับ Field Research Task นะฮะหรือว่าหมุนเสานะฮะได้ได้ หมุนเสาได้ quest มานะฮะจะมีอารูล่าเนียสนะครับแล้วก็อีกตัวที่อยากให้เก็บนะฮะ กากาลาเลียนเนียสนี่นะฮะมากิคาร์ฟดารุมากะลิลีโอแล้วก็เอสเปอร์นะครับ แล้วก็จะมี อะไรนะ quest ที่ได้ Mega Energy ด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตัวที่น่าเก็บก็ยังจะมี โวท็อปเนี่ยน่าเก็บทั้งสองร่างเลยนะครับ แล้วก็ มากิคาร์ฟหรือว่าคอยคิงเนี่ยก็น่าเก็บนะฮะไป พี วี พี ได้นะครับ อาชาโมลิลีโอก็ พี วี พี ได้นะครับ ดารุมากะก็น่าเก็บนะฮะชิงก็น่าเก็บ ชาลิศาสตร์เนี่ยน่าเก็บนะครับดูดากอนไม่เท่าไหร่นอกจากลุ้น shiny นะครับ สลักมาอ่าน่าเก็บนะครับนี่สกากี้นะฮะไข่เจ็ดโลก็น่าฟักนะฮะแล้วก็มีเนี่ยฮะเนียสนะครับที่น่าเก็บหน่อย นะฮะแล้วก็ใครที่ซื้อตั๋วก่อนนะฮะวันที่สิบกุมภานะฮะ ก็จะได้ นี่ฮะ quest ที่จะได้หมวกของนอยแบทนะครับ อ่าแล้วก็เดือนนี้ยังได้ Candy เอ็กซ์ แอล นะฮะคูณสองจากการฟักไข่นะฮะ เอ็กซ์ พี คูณสองจากการฟักไข่ นะครับผม แล้วก็ โอกาสที่จะได้โปเกมอน lucky นะฮะจากการ trade เนี่ย เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับก็คือ trade กันจะได้โปเกมอน lucky ง่ายขึ้น แล้วก็มีโอกาสจะได้ lucky friend มากขึ้นนะครับก็คือส่งของขวัญตีบอสด้วยกัน นะครับเปิดของขวัญเพื่อนก็ จะได้ มีโอกาสได้ lucky friend นะฮะพอเป็น lucky friend เนี่ยก็จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรการันตีนะฮะในการ trade นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่จะได้ lucky โปเกมอนนะครับ แล้วก็ Double Stardust นะฮะจากการเปิดของขวัญโอ้โหนี่นี่น่าน่าเปิดมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะเปิดนะปกติผมไม่ค่อยเปิดของขวัญ <laughs> นะครับ ก็เปิดของขวัญได้ Stardust คูณสองเว้ย นะฮะ แล้วก็จะมี Special Trade นะครับ ปกติ Special Trade จะเทรดได้ หนึ่ง ครั้ง ต่อ หนึ่ง วัน Special Trade เช่น เทรดตัวที่เราไม่มีนะฮะ เทรดโปเกมอน มายา โปเกมอนในตำนาน โปเกมอน shiny อะไรเงี้ยนะฮะ จะเป็น Special Trade ปกติจะเทรดได้แค่ หนึ่ง ครั้งนะฮะ ก็วันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ แปด นะครับ จะเทรดได้ สอง ครั้ง อ่า นะฮะ นี่เป็นข้อมูลจาก Legend Lima นะครับ ก็ลิลิโอน่าเก็บนะครับ แล้วก็เย็นนี้ครับ นี่ ใครจะล่า shiny เย็นนี้เลยนะฮะ นี่ เย็นนี้จะมี Spotlight Hour นะฮะ ช่วง หกโมงถึงทุ่มหนึ่ง นะฮะ ก็จะมีลิลิโอนะฮะ และได้ double เอ็กซ์ พี จากการพัฒนาร่างนะฮะ ก็ลุ้น shiny ด้วยแหละ มันจะเกิดเยอะขึ้นนะฮะ ช่วงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะเกิดแต่ลิลิโอเลย นะฮะ อ่า แล้วก็ อะไรอะ มี อ่า อันนี้เป็น เป็นโปเกมอน อ่า เป็น ซี พี เอ้ย ไม่ใช่ ไอ วี นะฮะ ที่จะเอาไปลงเล่นลีกได้นะครับ ถ้าเป็นลิลีโอเอาไปลงลีก ห้าร้อย สมมตินะ ลีก ห้าร้อย ก็จะเป็น เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งสิบห้าสิบห้า นะฮะ หรือว่า หนึ่งสิบห้าสิบสี่ เนี่ย เอาไปลงลีก ห้า ห้าร้อย ได้นะฮะ ลิลีโอนะ แต่ถ้าเป็นร่างสองนะฮะ ไพโลนะฮะ ถ้าจะเอาไปลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ อันนี้ อันบนนี้ลีก ห้าร้อย อันนี้ลีก หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับร่างสองนะ ก็จะเป็น ศูนย์ สิบห้า สิบ นะครับ อ่า ถ้าเป็นลีก สองพันห้าร้อย ก็จะเป็น ศูนย์ สิบห้า สิบสอง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ คร่าวๆนะฮะ ก็เย็นนี้นะฮะ จะมี Spotlight Hour ของ ดิลิโอ นะครับ โอเค นะฮะ อ่า ระบบนะฮะ อาจจะไม่ได้ดีพอดีผมอยู่ต่างจังหวัดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะฮะ กด subscription นะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ คุยกันมาได้ เดี๋ยวกลับไปนะฮะ ผมจะชวนตีบอสนะฮะ อ่า เรจิร็อก นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ